สมบูรณ์หลีนวรัตน์นี่แก่งกระจานเข้าหนองใหญ่หมู่สิบเอ็ดเข้ามาประมาณสองกิโลเนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าไร่
ครับร่องน้ำด้านทิศเหนือของสวนคุณสมบูรณ์หลีนวรัตน์คุณสมบูรณ์เชื่อไหมว่าร่องน้ำตลอดหนึ่งกิโลเนี่ยเหนือพื้นที่สวนของคุณนี่มีน้ำผุดตลอด
ครับ
ทำไมอ่ะถึงเชื่อ
นำจากเขาลงมา
อืม
ลงใต้ดินใต้ดินแล้วมาโผล่ที่นี่
เออ เออ โผล่นี่โผล่มุมนั้นแล้วก็โผล่มุมโน้นแล้วก็ไปโผล่มุมโน้นสามจุดมุมนี้ทำได้สะใจมุมนี้ก็สะใจอยู่แต่มุมสุดท้ายยังไม่ค่อยสะใจร่องน้ำเกือบหนึ่งกิโลเมตรมีน้ำตลอดครับจะขายไปทำไมอ่ะ สวัสดีครับ
ดูดน้ำแห้งใช่ไหม
อ่า
ลูกน้องบอกให้เหลือไว้เว้นไว้เลี้ยงวัวพอมาอีกสองวันมาโผล่ขึ้นมาน้ำซึมขึ้นมาซึมขึ้นมาเป็นเม็ดเนี่ย
อืม ครับปีที่แล้วตรงนี้แหละก่อนเมษาหกสี่แห้งจังวันนี้ก็ไม่มีน้ำคนขับแมคโครเห็นผมเมื่อเช้าหัวเราะกากเลยอาจารย์ขุดหลุมขยะเหรอน้ำไม่มีน้ำไม่มียิ่งชอบใจคือระบบธนาคารน้ำใต้ดินฝนตกที่ไหนให้เก็บที่นั่นมุมและทิศทางคือลำห้วยตอนนี้เราจะส่งน้ำลอดลำห้วยไปส่งน้ำไปหาบ่อที่จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดินหนึ่งบ่อที่กำลังขุดวันนี้ของปีหกห้าบ่อที่สองหรือของเก่าแล้วลำห้วยตลอดเกือบหนึ่งกิโลเมตรจะถูกน้ำจากเขายอดนี้ร่องนี้ร่องโน้นจัดการแล้วยูอิงติงเพราะระบบเปิดที่กำลังขุดวันนี้ร่องนี้จบแล้วยูอิงติงเหลืออีกร่องหนึ่งตามมาครับเราจะไปวางระบบปิดระบบปิดไม่เกินสี่จุดน้ำบนเขาลูกนี้จะจมหายคุณสมบูรณ์คิดยังไงจะขายเนี่ยไม่มีคนดูแลถ้ามีตังก็จะซื้ออยู่หรอกผมคือจะทำให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะเป็นนักธุรกิจค้าขายก็ทำให้คนที่มาซื้อมาอยู่หลังเราได้มีรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์สวยๆผมไปยืนอยู่มุมโน้นผมเห็นเขาล้อมสามร้อยหกสิบองศาโกะดูดิแม่นบ่อยู่บนกลางหุบเขาเลยพี่น้องครับเอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่แต่ตอนนี้คุณสมบูรณ์ไม่ค่อยมีกำลังเพราะว่ามัวค้าขายพื้นที่นี้ได้ทำไว้สมบูรณ์คอยติดตามว่าธนาคารน้ำใต้ดินที่นี่จะเป็นอย่างไรอ้าวตามมากลับไปสำรวจครับสวัสดีครับ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะอย่าให้ใครจับได้นะไปเลยเข้าป่าเลยไปซ่อนอยู่ธนาคารน้ำใต้ดินเด้อ วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมอยู่กับคุณสมบูรณ์หลีนวรัตน์เป็นพ่อค้านักธุรกิจที่ชอบมากเรื่องผลไม้ตลาดสะพานขาวครับวันนี้คุณสมบูรณ์อยากมาทำสวนเองแต่ไม่ไหว ผมวางพิกัดวางเครือข่ายให้จุดนี้เนาะผมไม่อยู่หรอกคุณสมบูรณ์ขุดน้ำมีเครือข่ายแล้วสูบไปเถอะสูบไปจนตายสูบยังไงก็ไม่แห้งเชื่อผมไหมนี่ <laughs> เดี๋ยวตอนขุดใหม่ๆเดือนอ่ะปีที่แล้วอ่ะปีหกสี่
ดูความพอใจแล้วไง เอ่อ กรกฎา
อ่ะแล้วขุดเป็นยังไง
ขุดแล้วน้ำก็ขึ้นไง
น้ำมันก็ขึ้นซึม
ซึม ซึมเขียวใส
เขียวใส
แต่มันไม่ไม่เยอะอย่างนี้พอน้ำฝนมา
เหรอ โอเคน้ำนี้มันมีเครือข่ายแล้ว ผมมีที่ฝากให้ไงฝากห่างจากตรงนี้ประมาณสักสี่ร้อยเมตรนั่นแหละที่ฝากให้เขาจุดที่หนึ่งจุดที่สองลำห้วยยาวพื้นที่นี้ลำห้วยลำห้วยของคุณสมบูรณ์จากจุดนี้ไปถึงจุดโน้นผมว่าเกือบหนึ่งกิโลเมตรบนพื้นที่กี่ไร่ครับ
ร้อยห้าสิบกว่าไร่
ร้อยห้าสิบกว่าไร่ไม่มีทายาทสืบทำสวน
ครับ
เบื่อค้าขายก็พอเลี้ยงตัวเองได้อยากมาทำสวนก็เหนื่อยเหลือเกินคนงานก็หาลำบากใครสนใจครับ
มาได้เลย
มาได้เลยเพราะว่าธนาคารน้ำใต้ดินมันมีแล้วไงมัน
นี่ทำอะไรมาถึงทำได้เลยมีเครื่องอะไรพร้อมหมดเนี่ย
ใช่ครับ
สปริงเกอร์วางไป
แล้วตรงนั้นมันเป็นร่องยาวอ่ะมันทำให้เป็นมรกตจากจุดนี้ไปนะตลอดแนวเกือบหนึ่งกิโลเมตรนะจากจุดนี้แหละ
เนี่ย ที่ผมฝังท่อเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
โอเค
มิดไปหมด
เราฝากอยู่จุดนั้นจุดหนึ่งตัว recharge วันนี้จะไปรื้อบ่อเก่ามุมนี้แล้วมุมที่สำคัญนะที่ยังไม่ได้เปิดประเด็นนะมุมนี้ร่องใหญ่มากร่องที่สำคัญมาก
เนี่ยมีสระอยู่ลูกหนึ่งตื้นหมดแล้ว
นั่นแหละมันยังไม่ได้แก้ไขไงเท่านี้แหละครับเอาตรงๆจะขายจริงๆบ่
ขายเนี่ยแปลงนี้ขาย
ขายจริงๆเออมี
แปลงนี้ขายแต่ข้างล่างไม่ขาย
แปลงบนนี่ขาย
ใหญ่ร้อยสามสิบกว่าไร่
ร้อยสามสิบกว่าไร่นะครับโอเคใครสนใจนะครับธนาคารน้ำใต้ดินใช้ร่วมกันบนร่องนี้ข้างบนจะมีอยู่หนึ่งบ่อใหญ่ที่จะไปขุดลอก
เออ
recharge เล็กๆหรอกแต่ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็อีกมุมนี้ที่จะทำได้
นี่ห้วยเข้าไปเนี่ยอย่าง
รู้หมดแหละผมรู้หมดแหละหลับตามองเห็นตั้งแต่อยู่ใน Google สนใจติดต่อมาขอบอกเบอร์โทรหน่อยสิ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หกเก้าห้าห้าหกหกเก้า
หกเก้าห้าห้าหกหกเก้า
สนใจโทรมาได้เลยมีโฉนดหมดสามใบ
ตอนนี้ไม่มีผู้ที่จะมาช่วยมาดูแล
อายุก็มากแล้ว
มาทำ
สองตายายก็ร้อยสี่สิบ
โอเคสวัสดีครับ